ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 980 040 ครับเลขล่างก็ออก 00นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับงวดวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งโลด 7 กับ 5 พี่น้อง เน้น 75 กับ 50 พี่น้อง ออก 40 นะครับ ก็มีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ในเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้อย่างไรครับพี่น้อง วันพุธ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัด ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง3ตัวเดียวนะครับ3ตัวเดียวแขนๆพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องก็30 40 50นะครับ0นี่มาอีกบ่พี่น้อง3 31 41 51นะครับ6ชุด6หางพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดเน้นที่3 30 31นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เน้นสองหาง แต่ว่า ตัวที่โบเน้นนะพี่น้องเด้อ เฮามักเฮากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ มาเขียนไว้ให้เนี่ยพี่น้อง เซียนขาดปัดนะครับ3 3 0 4 0 5 0 3 1 4 1 5 1เน้นที่30กับ31พี่น้อง ครับ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้นะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะวันพุธที่9ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูด3ตัวเดียว ครับ30 40 50 31 41 51นะครับ เอาตัวบนเนียนเฮามักเฮากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตก เนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกัน ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม